เอายองแพงยอง
อย่างเงี้ยลูกเกาเกาอย่างเงี้ย
อะไรคือ
ยองก็คือขย้ำละสูลูกค่อยน่าอะไรยองภาษา
เกาเกาให้แม่หน่อย
แม่ก็เอามือ
โอ้ยเกาเบาเลยขนาดนั้นอ่ะ
อ่ะยกยก
โอ้ยให้เกาหัวหลุดไหม
ยกงอนตอนได้ไหม เปียกเบิดแล้วเจ้านะตามมามันเนาะ
ไม่นวดผมเหรอ
นวดต่อเหรอแม่
นวด
เหรอ
ใช่คือ hair conditioner
พอแล้ว
ด้านนี้ไม่เปียกใช่ไหม เปียกก็บอกนะ
พอยัง
เอาเฮ้ย พอยัง
พอแล้ว
อันนี้พูดได้ stop ยัง
ตรงนี้ไม่เกาให้หน่อย
พอแล้ว
เอาเกาแหง
ล่ะ
มันติดแพงแล้วอ่ะ
โอ้ยตีทางล่างดอกโอ้ย
เขาไม่รู้หรอกว่ามันแพง
น้องอย่าให้น้ำเข้าตานะลูก
แม่เอามือออกไปสิ
เขาก็จะว่าเอ๊ะ ถ่าย เขาก็จะเม้นมาห้ามว่าสระผมวันนั้นถ่ายติดวิญญาณใครหรือเปล่า <laughs> ทำไมเหมือนมีคนนั่งหันหลังอยู่ ไปเปิด จะต้องทราบว่ากูดแม่นี่นะ
ผมร่วง
โลนเป็นปุ่มเป็นเป๋า
ก็ไม่ได้สระมาเกือบสองอาทิตย์แล้ว
แผงมานวดมาล้างนะแหง
เช็ดถูให้แม่หน่อยนะ
นี่เป็นขั้นตอนการล้างครีมนวดออก
ไม่เคยทำอย่างนี้เลย เออ เช็ดละเช็ดถูเนี่ยลูก
มันคือมืนรวยๆบ่ออกเบิดติแม่
นะแล้วก็ต้องให้มันออกหมดสิคะ
มื่นบ่แหงยังมื่นอยู่บ่
ไม่เช็ดมือเลยล้าง
ยกงอนงอนตอนนี้เอางอนตอนให้เอายอมแหง โอ้ยแผงล้างแม่แม่ว่าเหมือนเหมือนนะ ยังเจ้าสาวผู้เดียวมันโดนปานนี้บ่นี้ลุง
ร้อน แต่โดนสิ นี่ตรงนี้ด้วยหน่อยให้ปะ
อีกสักหนึ่งห้า
<laughs>
ไป
แพงมาเบิ่งให้พอแม่แพงมันพอหรือยังพอเบิ่งบ่เป็นนี่
อืม
ลูกบอกว่าพอแล้วเนี่ยลุงเอ๊ะจะได้ต่อปะเนี่ย
เออเอา บิดผมปิดน้ำปิดผม
ก็ ก็เช็ดผมให้แม่ดิ
แล้วก็เช็ดผมให้มันแห้ง
ปิดน้ำ บิด
เช็ด
จะต้องได้
ผม
อืม ปิดเยอะๆเลยน้ำมันอมน้ำ
บิด บิดหลายๆติ บิดหลายๆดึง
โอ้ยเจ็บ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 
ดึงนำบ่แม่
อย่าดึงสิดึงก็หัวก็หลุดดิ
ปิดแล้ว
เช็ดผม เออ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 
<laughs> แล้ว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 สั่งผ้าพรมหัวละสองร้อยบาทสนใจติดต่ออะไรครับผมสองร้อยบาทสองร้อยบาท <laughs>